ท่านมาทำกระไรหรือ
พอดีข้ามาหาท่านเจ้าคุณน่ะ
อ๋อพอดีว่าท่านเจ้าคุณติดกิจธุระนะขอรับ
แล้วเมื่อไหร่จะกลับเลย
อืมเห็นว่าจะไม่ช้าแล้วขอรับ
ไม่ช้า ถ้างั้นแกไปก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวข้ารอได้ แกเห็นว่าท่าทางฉันไม่ได้การ แต่ที่จริงอ่ะ ฉันก็เป็นผู้ดีเหมือนกันนะ
ครับ
แกไม่เชื่อ ที่จริงแกคงไม่เชื่อ ถึงรูปร่างฉันมันจะโทรมเต็มทีอะแต่ฉันขอสาบานไว้เลยว่า ฉันจะไม่ไปเที่ยวแตะต้องของคุณภักดีโดยเด็ดขาด
อะไรวะ
รับประทานโทษขอรับ
ไอ้นี่ใครวะ
เห็นว่าเป็นคนเก่าของท่าน ผมบอกเอาเขาว่าท่านติดธุระแล้วแต่ว่าเขาก็ยังนั่งรออยู่ที่นี่ขอรับ
แล้วไงวะ
ก็ผมก็นั่งคุมเขาอยู่ที่นี่ขอรับ
วิ่งออกไปก่อนไป
ครับผม
อืมครับ สวัสดีครับใต้เท้าผมว่าครับ ก็ใต้เท้าอาจจะจำผมไม่ค่อยได้
ไปออกจะจำแล้ว นายล้ำใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ ผมนายล้ำทิพเดชะ ตั้งแต่ก็นานแล้วนะครับที่ไม่ได้เจอท่านก็รู้สึกว่าตั้งแต่สิบห้าปีได้กันกำลังแล้วครับ
อย่างนั้นหรือ
ก็ใช่เลยสิครับ ตั้งแต่ต้องโทษไปตั้งเกือบสิบกว่าปีตอนมีความครั้งก่อนนู่นเลยครับ
แกไปทำไร เห็นหายไป
ก็เอาจริงๆท่านใต้เท้าผมก็ขึ้นไปที่พิษณุโลก พอหลังจากนั้นเนี่ยกับผมก็ไปรับงานทำราชการเสมียนบัญชีครับ
เป็นชั้นต้นเห็นลำบากจริง แล้วยังไงล่ะ
ก็ถ้าท่านถามว่ายังไงก็ ผีโลกมันก็เข้าสิงผมอะครับ ก็
เอ๊ะ เล่นอย่างเก่าอีกแล้วหรือ
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่า จิตใจผมก็ดีขึ้นมานิดหน่อย ผมก็เลยไปทำการค้าขายแทน
ค้าอะไร
ค้าฝิ่นครับ ได้กำไรไหม ชิบหายหมดตัวครับท่าน แต่ข้อดีที่แบบตอนทำเนี่ยเขายังจับผมไม่ได้ก็เลยยังรอดมาถึงทุกวันนี้ครับ แม่วันนี้อากาศร้อนจริงๆเลยนะครับ ทำให้รู้สึก เอ้ยหิวน้ำชอบกดเลย
พายคำ ไปหาน้ำเย็นมาด้วยเถอะ
ท่านครับ พอจะมีน้ำเหลืองๆให้ผม ลิ้มรสได้ไหมครับ
ไม่มี
โอ้อะไรอ่ะ
งั้น ฉันขอถามอะไรแกหน่อยเถอะ วันนี้แกมีธุระอะไรหรือ
ก็ผมก็กะจะมาพบท่านเจ้าคุณนี่แหละ แต่เอาจริงๆอ่ะ ผมก็จะมาพบกับแม่ละออด้วย
ฮะ
ได้ข่าวว่าเป็นสาวใหญ่แล้วนี่ครับ
ก็สาวแล้วสิบเจ็ด
อืม พอจะให้โอกาสผมพบแม่ละออได้หรือไม่ครับ
ฉันคิดว่าไม่ดีกว่า
ทำไมเหรอครับท่านเจ้าคุณ คือ ผมเนี่ย ผมอยากพบแม่ละออจริงๆนะครับผมขอโอกาสสักครั้งหนึ่งที่จะพบแม่ละออได้ไหมครับ
ตอบตามจริงไม่พบดีกว่า
เจ้าคุณจะพูดยังไงก็ได้นี่นะเจ้าคุณไม่ได้ติดคุกอะแต่ส่วนผมมาติด
ตั้งแต่ ตั้งแต่แกพ้นโทษมาแกทำอะไรบ้างล่ะ
คือท่านเจ้าคุณก็ต้องเข้าใจผมนะ ผมรักตัวกลัวตายผมหาทางไหนได้ผมก็ทางนั้น
แล้วทำไมแกถึงอยากพบแม่ละออล่ะ
<laughs> ก็ผมแค่อยากรู้ว่าตอนนี้แม่ละออเป็นยังไงบ้างแค่นั้นแหละครับ
อืม นี่ไงรูปแม่ละออ
อืม เหมือนแม่จริงๆเลยเนี่ย เออว่าแต่เนี่ยผมทราบข่าวว่า แม่ละออเนี่ยจะแต่งงานกับนายทองคำนี่ครับ แต่งงานเมื่อไหร่เหรอครับ
ยังไม่แน่ใจ
เออ ถ้างั้นท่านใต้เท้าครับถ้าเกิดว่ามีกำหนดการแล้วเนี่ยช่วยกรุณาแจ้งผมด้วยได้หรือไม่ครับ
จำเป็นหรือ
อ่าผมก็อาจจะมาช่วยงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรแกจะมาเหรอ
ก็ผมเห็นสมควรว่าผมน่าจะมารดน้ำเขาอะครับ
นี่แกเอาอะไรมานึก
ก็ ผมเป็นพ่อแท้ๆของแม่ละออไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่แกเพิ่งรู้ตัวเหรอว่าแม่ละออเป็นลูกแก
จริงอยู่ที่ผมทอดทิ้งแกไปซะเสียนาน แกคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเป็นพ่อแก
แม่ละออเขารู้อยู่แล้วว่าข้าเป็นพ่อเลี้ยงแล้วข้าได้บอกแม่ละออไปแล้วว่าแกน่ะตายทั้งในสนามรบ ตั้งแต่ยังเล็กๆ
แล้ว แม่ของแกไม่ได้บอกอะไรบ้างเลยเหรอ
เขาไม่ได้บอก แล้วตั้งแต่แกได้แม่นวลมาแกก็ไม่ทำให้เขาพอใจเลย สักจิตเดียว
<laughs> จริงสิ นี่ท่านเจ้าคุณคงจะคิดว่าถ้าแม่นวลได้กับคุณเนี่ยก็คงจะดีกว่าใช่หรือไม่
ก็หรือมันไม่จริงล่ะ ฉันดูแล เหมือนลูกในไส้
ก็จริงแหละ ที่ผมประพฤติตัวไม่ดี แต่ต่อไป จะประพฤติตัวให้ดีกว่านี้ ท่านเจ้าคุณอาจจะคิดว่ามันกินเวลาไปเสียแล้ว แม่เราก็คงจะออกเหย้าออกเรือนอยู่แล้ว แต่สำหรับตัวผมอะ ผมยังคิดว่ามันยังไม่สายเกินไปหรอก
แกนี้บ้าไปเสียแล้วกระมัง
ทำไมล่ะ
แกจะไปคิดกับลูกสาวอย่างนั้นยังไงได้
ก็ ฐานะนายทองคำเขาอาจจะมั่งมี เขาจะรับผมไปเลี้ยงสักคนหนึ่งจะเป็นอะไรไป
แกเป็นเจ้าบุญนายบุญอะไรเขาเขาถึงจะได้เลี้ยงแก
ก็ผมเป็นพ่อของแม่ละออ
นายทองคำขาวเขาจะมาแต่งลูกสาวของคนเช่นแกได้อย่างนั้นหรือ
ถ้าเขารักแม่ละออจริงอ่ะเขาคงจะไม่รังเกียจผมหรอก
นายทองคำไม่รังเกียจแกคนอื่นก็รังเกียจแกแกทำให้แม่ละออเป็นหมาหัวเน่าหรือ
เจ้าคุณผมก็ต้องพูดตามตรง ผมอะตอนเนี้ยหมดหนทางแล้ว ตอนเนี้ยผมอะนึกถึงช่องทางเดียวก็คือลูกสาวผม
อ๋ออย่างนี้แกต้องการเงินอย่างนั้นหรือสิบช่าง
เฮ้อไม่รับประทาน
ห้าสิบช่าง
โถเว้ย ห้าสิบช่างงั้นเหรอผมพูดตามตรงนะผมค้าฝิ่นกับจีนเนี่ยผมก็หมดไปแล้วร้อยช่าง
เอาร้อยช่างก็เอาร้อยช่าง ช่างเถอะ เงินน่ะไม่เสียดายหรอกฉันเสียดายความสุขของแม่ละออและชื่อมาก
คุณจะให้ผมขายลูกงั้นเหรอ
เอาเถอะจะเรียกอะไรก็เรียก แต่ที่จริงอ่ะฉันต้องการซื้อความสุขของแม่ละออ
คุณจะมาฆ่าพ่อของลูกชิ้นเนี้ยท่านเจ้าคุณเห็นสมควรแล้วเหรอครับ
ฉันเห็นสมควรแล้ว แม่ละออดีเกินไปกว่าจะเป็นลูกคนเช่นแก
ผมไม่ไปอ่ะถ้าผมไปอ่ะ เงินมันหมดแล้วผมจะเอาที่ไหนใช้อ่ะ
แกยังไม่ไปอ่ะแล้วก็นะ
แล้วก็อะไรท่านเจ้าคุณทำเป็นเด็กไม่ได้ท่านเจ้าคุณก็ไม่ได้มีแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่หว่า
ก็ได้พูดกันดีๆไม่ได้ก็ต้องพูดอย่างเดรัจฉาน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วท่านเจ้าคุณใจเย็นๆครับท่านใจ
อาจารย์ครับอาจารย์คุณครับเออไม่รอไม่รอขึ้นกระไดมานี่แล้วครับ
แหม ข้อคิดเสียจริงๆนะท่านเจ้าคุณ
คุณพ่อ อะไรกัน ทำไมวันนี้กลับบ้านมาไวจัง ฉันหมายจะกลับมาให้ทันคุณพ่อเลยทีเดียว
วันนี้พ่อเลิกงานเร็วเลยรีบกลับมา
นั่นใครครับ
คนเข้ามาหาพ่อ
พอดีแบบ ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นเกอเก่าของท่านเจ้าคุณเองนี่แหละ
งั้นดิฉันก็ต้องนับถือท่านเป็นคุณอาสิเจ้าคะ
ก็ จะว่างั้นก็ได้เหมือนกัน รอบล่าสุดที่ข้าเจอแม่ละออเนี่ย ก็ได้สักประมาณเมื่อแม่ละออเนี่ยสองขวบเชียวหนา
แล้วคุณพ่อฉันที่ตายล่ะคะรู้จักไหม
ก็เรียกได้ว่าก็รู้จักเหมือนกัน
แต่ดิฉันไม่รู้จักเลยเคยเห็นแต่รูปในห้องคุณแม่ ถ้าใครมาบอกว่าคุณพ่อฉันเป็นคนไม่ดี ดิฉันไม่เชื่อเป็นอันขาดเชียวนะคะ จริงไหมคะคุณพ่อ
จริงครับครับ
แล้วเรื่องแต่งงานล่ะคะได้บอกไปหรือยัง
บอกไปแล้วลูก
ก็ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคุณแม่ละออ
งั้นคุณอายก็ต้องมารดน้ำดิฉันสินะคะ
อืมพอดีว่าคุณอาเนี่ยจะต้องรีบกลับไปที่หัวเมือง ก็เรื่องรดน้ำเนี่ยอาจจะต้องขอจองไว้สักนิดนึงก่อนแล้วกันนะ
อืม งั้นดิฉันขอพรล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
ท่านแม่ละออนี่ต้องอาบห้องหรืออะไรหรือยังครับ
เนาะ งั้นดิฉันต้องขอกลับเรือนก่อนเลยค่ะ
โอเคครับ
เจอกันลูก
เจอกัน ใต้เท้าใต้เท้าพูดถูกจริงด้วย ที่แม่ละออนั้นน่ะ ดีกว่าดีเกินไปที่จะเป็นลูกของผม
เอาเถอะ จะทำตามที่ประสงค์
อืม ท่านใต้เท้า ผมขออะไรอย่างหนึ่งได้หรือไม่ ช่วยรับแหวนของผมเนี่ย ฝากเป็นแม่ละออ ในวันนั้นด้วยได้ไหมครับ
ได้
เรื่องสุดท้ายแล้วใต้เท้า
อืม
อย่าได้บอกความจริงกับแม่ละออเลยว่าผมเป็นพ่อของเขา
ได้เลยผมจะทำตามที่นายประสงค์
ขอบคุณมากเลยครับท่านใต้เท้า ขอบคุณท่านใต้เท้ามากเลยครับ ท่านใต้เท้าจะทำอะไรหรือครับ
เอาเงินให้แกสิ
ท่านใต้เท้า ท่านใต้เท้าจะ อย่าบอกนะว่า ท่านใต้เท้า ท่านให้ผมจริงๆเหรอครับ
อืม
บุญคุณที่ท่านใต้เท้าให้ผมในครั้งนี้ ผมจะไม่ลืมมันตนวันตายเลยครับถ้างั้นท่านใต้เท้าผม ขอกราบลาท่านแต่เพียงเท่านี้เลยครับ
ดีแล้วที่แกกลับตัว
ผมขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณอีกรอบหนึ่ง
เจอกันเพื่อน
เจอกันครับ